ถ้ามีผู้ถามว่าธรรมะปฏิบัติเนี่ยคืออะไร ถ้าให้อาตมาตอบก็บอกว่าการธรรมะปฏิบัติคือการเจริญตามมงคลนี่แหละ บางทีผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ ก็เจาะลึกไปเลย ทีนี้พอเจาะลึกไปเลยก็ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วครับนี่บางทีก็ทำไปแล้วเมา นะเมาไม่รู้ว่าเริ่มที่ไหนจบที่ไหนไปยังไง ไม่เห็นลำดับไม่เห็นขั้นเห็นตอน แต่ถ้าสาธยายมงคลประจำประจำเป็นปกติอัธยาศัยเนืองนิด เขาจะเห็นลำดับของการปฏิบัติเลยเห็นลำดับแห่งความเจริญถ้ารู้จักลำดับแห่งความเจริญก็จะรู้จักลำดับแห่งความเสื่อม พันการปฏิบัติแม้กระทั่งเจริญกุศลธรรมระดับสูงสูงแค่ไหนก็ตามยังไงก็กลับมาหามงคลข้อหนึ่งข้อสองอีก พันการปฏิบัติธรรมระดับสูงจนได้บรรลุมรรคผลอย่างไรก็ยังอยู่ตามหลักของมงคลมงคลนั้นเป็นการจัดลำดับการปฏิบัติที่ชัดเจนที่ชัดเจนเริ่มต้นตั้งแต่การคบคนว่าใครควรคบใครไม่ควรคบ ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยสูงสุดที่เราเคารพบูชานี้คือ คืออะไร สิ่งที่เราเคารพบูชาที่สุดของเราทั้งหลายคือใคร บุคคลใดที่เราเคารพที่สุดนั้นบุคคลที่เราเคารพตัวบุคคลที่เราเคารพลำดับที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้า รองจากพระพุทธเจ้าคือเคารพพระปัจเจกพระพุทธเจ้า โดยบุคคลนะตัวบุคคล รองจากพระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็คือพระอริยสงสาวกทั้งหลายผู้เป็นพระอรหันต์รองจากพระอรหันต์ก็เคารพใคร พระอนาคามีรองจากพระอนาคามีก็คือพระสกทาคามีรองจากพระสกทาคามีก็คือ พระโสดาบันรองจากผู้ที่เป็นพระโสดาบันก็คือผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมวินัยที่ยังเป็นปุถุชนแต่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยรองลงมาจากนั้นก็คือใคร ก็คือ ก็ตามสมควรแก่ฐานะว่าผู้นี้เป็นลุงก็เคารพเป็นลุงผู้นี้เป็นอาเป็นป้าก็เคารพตามฐานะที่เป็นจริงว่าควรบูชาแค่ไหนควรบูชาแค่ไหนเป็นต้น แต่ละคนนี่เราควรเคารพแค่ไหน นั้นการที่เราสามารถแยกแยะออกความเจริญยังไงก็ต้องมีอย่างแน่นอน นั้นการศึกษาการปฏิบัติมงคลเนี่ยนะซึ่งแปลว่าเป็นเหตุแห่งความเจริญเหตุแห่งความไม่มีอุปัทวะเหตุแห่งความไม่มีอันตรายเหตุแห่งความสุขสวัสดีเหตุแห่งความไม่รู้จักคำว่าแพ้ ถ้าปฏิบัติตามนี้ไม่แพ้แม้กระทั่งไม่แพ้แก่โลกธรรมเพราะที่สุดผู้ที่ปฏิบัติตามมงคลก็จะสำเร็จพระอรหันต์ ห้ามงคลสุดท้ายเป็นมงคลของพระอรหันต์อย่างเดียว ตั้งแต่นิพพานสัจฉิกิริยาพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยสานกัมปติอโศกังวีรชังเขมังเนี่ยนะห้าข้อนี้นะ มงคลห้าข้อนี้เป็นของพระอรหันต์อย่างเดียวพระอรหันต์แพ้อะไรไหมไม่มีไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้ถ้าปฏิบัติตามมงคลจนเจริญถึงที่สุดมงคลนั้นเป็นตัวตรวจสอบถึงการปฏิบัติในชีวิตประจำวันเราด้วย ว่า ชีวิตแต่ละวันเนี่ยนะอย่างวันนี้เนี่ยนะเราก็มาลองมาเช็คดูว่าเราได้กี่มงคล ลองมาทำถามเราเองหนึ่งได้คบคนพาลไหมอ่าไม่ได้ร่วมวงนักดื่มสุราก็แสดงว่าไม่ได้คบคนพาล ก็ดูว่าอย่าเป็นพาลซะเองคนชวนคนอื่นเดรัจฉานคาถากันแล้วกัน ถ้าตรงนี้มันอยู่ใกล้ตัวไป สองได้คบบัณฑิตไหมก็คบบัณฑิตเพราะผู้ที่เขาสมาทานศีลผู้ประพฤติดีประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาและใจอันนี้ก็เป็นมงคลที่เราได้ข้อที่สองใช่ไหมสามเราบูชาพระพุทธเจ้าอยู่นะบูชาพระพุทธเจ้าอยู่เคารพบุคคลที่มาร่วมเรียนการตามสมควรแก่ฐานะเป็นต้นอันนี้ก็เป็นมงคล ที่ใดที่มีการให้ทานรักษาศีลมีการประพฤติธรรมที่นั่นเรียกว่าปฏิรูปประเทศเมื่ออยู่ที่ใดแล้วเจริญกุศลธรรมได้คบกัลยาณมิตรได้ที่นั้นเรียกว่า ปฏิรูปประเทศเมื่อมาอยู่ในปฏิรูปประเทศอย่างนี้แล้ว ทำไมจึงได้มาอยู่ในปฏิรูปประเทศอย่างนี้ เพราะว่าเป็นผู้มีบุญเก่าทำไว้ดีแล้วอย่ามาทำบาปใหม่ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นบุญเก่าที่ทำมาเนี่ยดีแล้วทำให้ได้มงคลสี่ข้อต้นเนี่ยนะมงคลตั้งแต่ไม่คบคนพาลได้คบบัณฑิตบูชาบุคคลที่ควรบูชาได้อยู่ในปฏิรูปประเทศเนี่ยผู้ที่มีคุณสมบัติเหล่านี้เนื่องจากมีปุพเพกตปุญญาตา สั่งสมบุญไว้ดีแล้ว ขณะนั้นเมื่อบุญเก่าให้ผลได้รับวิบากที่ดีๆเยอะๆอย่างนี้แล้วควรทำยังไง อัตตะสัมมาปณิที่จะตั้งตนเอาไว้ให้ชอบ ตั้งตนไว้อย่างไร ตั้งตนไว้ว่าจักเจริญอินทรีย์ห้าเพื่อกำจัด นิวรณ์ห้าเป็นต้นเนี่ยนะการตั้งตนลักษณะนี้เป็นอัตตะสัมมาปณิธิแต่ถ้าพูดทั่วไปก็คือคนที่ตนีควรตั้งใจเพื่อจะให้ทานคนที่ศีลไม่ดีก็ควรตั้งใจสมาทานเพื่อให้มีศีลคนที่อบรมสมถะวิปัสสนายังไม่เป็นก็ตั้งตนเพื่อให้ได้มีการอบรมมีการเจริญสมถะและวิปัสสนาผู้ที่ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมคุณธรรมชั้นสูงก็สมาทานเอาไว้เถอะ สมาทานตั้งอัตตะสัมมาปณิธิเหมือนกับว่าตั้งเป้าหมายว่าจะเจริญกุศลอะไร อัตตะสัมมาปณิธิเนี่ยแปลง่ายๆว่า การตั้งตนไว้โดยชอบวันนี้ตั้งตนว่าจะเจริญกุศลอะไรบ้างพรุ่งนี้ตั้งตนว่าจะเจริญกุศลอะไรไว้บ้างเดือนนี้ปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อๆไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ตั้งเป้าหมายในการเจริญกุศลอะไรไว้บ้างมีการสมาทานกุศลอะไรบ้าง การตั้งอัตตสัมมาปณิธิอันนี้ดีเป็นมงคลมันหลายคนเนี่ยนะถามว่าชีวิตนี้ตั้งสมาทานตั้งใจว่าชาตินี้จะเจริญกุศลอะไรเป็นหลักเจริญให้เป็นแค่ไหนระดับไหนเนี่ยนะต้องการระดับไหนแล้วก็มีวิธีการปฏิบัติเช่นใดเป็นต้นแต่ที่สำคัญเนี่ยความปรารถนาการตั้งอัตตสัมมาปณิธินี่สำคัญมาก ทีนี้ต่อไป ผู้ที่ตั้งอัตตสัมมาปณิธิเนี่ยจะทำให้ได้คุณธรรมชั้นสูงต่อไปเห็นชัดเลยคือความเป็น พหูสูตรความเป็นพหูสูตรนี่เกิดจากอัตตสัมมาปณิธินะ พระไตรปิฎกเนี่ยหลายคนก็บอกไม่ใช่เป็นคัมภีร์ที่อ่านง่ายแต่บางคนตั้งอัตตสัมมาปณิธิว่าจะต้องอ่านให้จบหนึ่งรอบรู้ไม่รู้ไม่ใช่ประมาไม่ไม่เป็นสำคัญแต่เกิดมาชาตินี้ต้องอ่านให้ได้รอบหนึ่งอันนี้บางคนนี่ตั้งอัตตสัมมาปณิธิไว้อย่างนี้ หลายคนก็บอกว่าชาตินี้นะอย่างน้อยสิบรอบ ชาตินี้บางคนบอกว่าขอให้ได้สักสิบรอบอ่านไปเถอะ บางคนก็อ่านจนกว่าตามันจะรอบไม่ไหวแล้วนะตามันจะพังแล้วนะต้องต้องจากกันไปข้างหนึ่งนั่นแหละ พันพวกความเป็นพหูสูตรบอกว่าจะต้องฟังเรื่องนั้นจะต้องเรียนเรื่องนี้เป็นต้นเนี่ยนะอัตตสัมมาปณิธิจะทำให้เราทั้งหลายได้ความเป็นพหูสูตรบางคนตั้งอัตตสัมมาปณิธิไม่ดีบอกโอ้ยเรียนเท่านี้ก็พอแล้ว มีพอไปหมดเลยเนี่ยนะพอเรื่องกุศลหมดแต่อกุศลไม่มีปริมาณ แต่ว่าเป็นพวกพอในการเจริญกุศลพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าสันโดษในกุศลก็กลายเป็นมิจฉาปณิธิกลายเป็นคนตั้งจิตเอาไว้ผิดรู้จักพอในการเจริญ กุศล รู้จักพอในการเจริญกุศล นั้นความเป็นพหูสูตรเนี่ยเกิดจากอัตตสัมมาปณิธินะ ถ้าไม่มีอัตตสัมมาปณิธิเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้ยพระไตรปิฎกเรียนไม่ได้หรอกยาก พูดคำว่าไม่ได้พูดคำว่ายากในที่สุดก็เรียนไม่ได้จริงๆเพราะคำเหล่านั้นเนี่ย มิจฉาปณิธิทำให้เกิดมิจฉาวาจา มิจฉาปณิธิคือตั้งจิตไว้ผิดแล้วก็ตั้งความปรารถนาเอาไว้ผิดคำพูดก็กลายเป็นคำพูดที่ผิดไปด้วยพูดบางคนเนี่ยพูดจนตัวเองไม่ต้องทำพูดจนตัวเองต้องเขลาตลอดกาล ก็เลยขาดความเป็นพหูสูตรเมื่อไม่มีการเป็นพหูสูตรไม่มีการเรียนรู้เขาจะมีศิลปะมาจากไหนก็ไม่มีศิลปะอยู่แล้วเมื่อไม่มีศิลปะ พระวินัยวินัยแปลว่ากำจัดกำจัดราคะโทสะและโมหะกำจัดความชั่วทางกายวาจาและใจถ้าไม่มีความรู้ไม่มีศิลปะจะกำจัดความชั่วออกจากกายวาจาใจได้อย่างไร คำว่าวินโยจะสุสิกขิโตหมายความว่าฟังสังวรวินัยฟังปหานวินัยเป็นต้นเนี่ยเรียนมาเป็นอย่างดีเนี่ยนะรู้จักวินัยเหล่านั้นเป็นอย่างดี สุภาษิตาจยาวาจาอันนี้ก็ถ้าจะให้พูดก็ควรพูดตามพุทธพจน์คำพูดใดที่ผู้พูดตามพุทธพจน์นั้นก็เป็นอุดมมงคลถ้าเรียนพุทธพจน์เอาไว้เยอะเราก็พูดตามพุทธพจน์ได้มากถ้าพูดตามพุทธพจน์ได้มากก็สามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถดังกล่าวไปแล้วควรจะต้องใช้หนี้เก่า หนี้เก่าก็คือการบำรุงบิดามารดาแล้วก็ให้เขากู้ใหม่ให้เขากู้ก็คือการเลี้ยงบุตรและภริยาสงเคราะห์บุตรภริยานี่เหมือนการให้เขากู้บำรุงบิดามารดาคือการใช้หนี้เก่าเนี่ยนะที่ที่ผู้มีพระคุณเขาทำกับเราเราต้องใช้เขาส่วนการสงเคราะห์บุตรภริยาสงเคราะห์บริวารเป็นต้นก็เหมือนกับการปล่อยกู้เนี่ยนะเป็นนายทุนนะครับเนี่ย ปล่อยกู้เอง เสร็จแล้วก็การประกอบอาชีพหรือปฏิบัติอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำนั้นจะต้องไม่ อากูลคำว่าอากูลหมายคำว่าทำเกินเวลาบ้าง คือทำเกินไปอ่ะนะไอ้คำว่าเกินไปหมายคำว่า ทำวันละยี่สิบเอ่อทำวันละยี่สิบเอ็ดชั่วโมงทำงานวันละยี่สิบเอ็ดชั่วโมงอันนี้ก็ถือว่าเกินพอดีใช่ไหม ก็เกินพอดีอ่ะหรือไม่ก็ทำงานทิ้งๆขว้างๆไม่สนใจเนี่ยนะไม่สนใจเป็นต้นเนี่ยสิ่งที่ทำก็เลยเสียหายหมดพวกนี้ก็เป็นการงานข้างค้างพวกนี้ก็ไม่เป็นมงคล เหมือนศึกษาพระธรรมก็ศึกษาครึ่งๆกลางๆไม่จบสักเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยนะพวกนี้ก็การงานอากูลเหมือนกัน ส่วนมงคลข้อต่อๆไปนั้นก็คือหลักการดำเนินชีวิตเช่นการให้ทานถ้าเรายังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏฏะยังต้องกินอีกนานใช่ไหม นั้นการที่เราจะต้องบริโภคอีกนานการให้ทานนั้นจึงจำเป็น แล้วก็การประพฤติธรรมนั้นก็จำเป็นเนี่ยนะถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่มีการประพฤติธรรมเนี่ยสุคติก็รักษาไม่ได้ เพราะธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมไม่ให้ตกไปในอบายนั้นชีวิตของเราทั้งหลายถ้ายังดำเนินไปในวัฏฏะจำเป็นต้องประพฤติธรรม ทีนี้การประพฤติธรรมเนี่ย การประพฤติที่เป็นธรรมถ้าเกี่ยวข้องกับญาติต้องช่วยเหลือญาติไหมก็ต้องสงเคราะห์ญาติเนี่ยนะ การงานที่ไม่มีโทษมีเวลาก็รักษาอุโบสถบ้างเนี่ยนะ วันพระละครั้งก็ยังดีนะอวนวัชชานิกรรมมานิแปลว่าการรักษาอุโบสถการงานที่ไม่มีโทษแปลว่ารักษาอุโบสถนั้นก็รักษาอุโบสถก็ดี อารตีวิรตีปาปาก็เว้นจากบาปทางกายวาจาและใจการสำรวมด้วยการไม่บริโภคน้ำเมาความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลายหมายถึง ศึกษาเรื่องศีลที่ยังไม่ศึกษารักษาศีลที่ยังไม่เคยรักษาสิ่งที่รักษาไว้แล้วก็พอกพูนมากยิ่งยิ่งขึ้นไปสมถวิปัสสนาก็นัยยะเดียวกันนั้นเรียกว่าไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลายไม่ประมาทในกุศลธรรมคือมงคลดังกล่าวมงคลทั้งหมดที่กล่าวไป ทีนี้คนที่ปฏิบัติตามเหล่านี้ได้จะต้องรู้จักคำว่าสันโดษเนี่ยนะสันโดษแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะสันโดษตาม ตามมีตามได้สันโดษตามกำลังและก็สันโดษตามสมควรในปัจจัยสี่ เมื่อสันโดษแล้วก็ความเป็นผู้มีกตัญญูก็คือระลึกถึงความดีที่ผู้อื่นเขามีอุปการะกับเราและระลึกถึงบุญกุศลที่เราทั้งหลายได้เจริญไว้ดีแล้วหวนระลึกถึงคุณงามความดีที่ได้สร้างมาอันนี้ก็เรียกว่าความเป็นผู้กตัญญูรู้จักบุญกุศลที่ตัวเองเคยทำมา กาเลนะธรรมสวนังก็ ฟังธรรมตามกาลเวลาเนี่ยนะคำว่าการเวลาหมายความว่าเวลาที่เหมาะเวลาที่สม เนี่ยนะหมายถึงว่าในคัมภีร์ท่านบอกว่าเวลาไหนอกุศลจิตเกิดนะเวลานั้นควรฟังธรรม เนี่ยนะเป็นเวลาที่อกุศลวิตกครอบงำเป็นต้นเป็นสมัยที่ควรจะฟังธรรมหรือฟังธรรมทุก ทุกอะไรดี จริงฟังให้มันดีก็ฟังทุกวันนั่นแหละ นะ แต่ในในคัมภีร์ท่านก็บอกว่าถ้าฟังธรรมคืนยันรุ่งก็ฟังวันไหนฟังทุกห้าค่ำทุกแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเป็นต้นเนี่ยนะวันนี้ก็ฟังธรรมตามเวลา ส่วนผู้ที่จะปฏิบัติธรรมได้ยืดยาวยาวนานถ้าขาดความอดทนเป็นไปได้ไหม เป็นคนใจฮ้อนใจฮ้อนก็ไม่เสร็จแน่เนี่ยนะใจเร็วใจรีบก็ไม่สำเร็จมันจะต้องอดทนเนี่ยนะ ทีนี้ความเป็นผู้อดทนได้ถ้าไม่มีคุณสมบัติของความเป็นผู้ว่าง่ายคนอื่นเตือนได้ไปไม่รอดคนที่ไม่มีความอดทนนะอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ไม่สามารถรับคำตักเตือนจากผู้อื่นได้ไม่สามารถรับคำตักเตือนจากครูอาจารย์เป็นต้นจากกัลยาณมิตรผู้ที่พิจารณาโดยรอบคอบใคร่ครวญโดยถี่ถ้วนแล้วแนะนำตักเตือนพอบางคนเนี่ยได้รับคำตักเตือนก็กลายเป็นว่าเลิกราไปเลยก็มีฉะนั้นคนที่ศึกษาพระธรรมได้ไม่นานก็เนื่องจากว่ารับคำตักเตือนไม่ได้กลายเป็นผู้ว่ายากสอนยากฉะนั้นผู้ที่ว่ายากสอนยากนั้นวิธีฆ่าในอริยวินัยก็คือเลิกบอกเลิกกล่าวเลิกตักเลิกเตือนเลิกแนะนำเลิก สั่งสอนเนี่ยนะ อันผู้ใดถ้าขาดคำแนะนำไม่ไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้ใดเลยไม่มีผู้ใดกล้าตักเตือนเลยรู้ว่าเราทำผิดแล้วเขายังไม่เตือนเราเป็นต้นเนี่ยนะ ถ้าอย่างนี้ก็รู้เถอะว่าเรานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เป็นนักโทษประหารไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเขาตัดเขาประหารเราเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะอันผู้ที่ไม่ได้รับคำตักเตือนจากผู้ใดเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นคนที่ อะไรนะพูดแบบภาษาชาวโลกหน่อยว่าเคราะห์ร้ายมาก แต่ในขณะเดียวกันก็คำเตือนนี่ต้องดูนะว่าคำเตือนของผู้ใด วินยูชนที่พิจารณาใคร่ครวญดีแล้วติเตียนโดยอรรถโดยธรรมโดยวินัยโดยสัตถุศาสตร์โดยคำสอนคำเหล่านั้นเอาเป็นประมาณแต่ก็ไม่ใช่ว่าโหคำเตือนก็เตือนมั่วไปหมดเลยนะเตือนซะจนรำคาญไม่รู้เตือนเรื่องอะไรกันแน่ถ้าอย่างนี้ก็เอาเป็นประมาณไม่ได้ก็ต้องแยกให้เป็น สมนานันจะทัศนังการเห็นสมณะคือผู้สมณะเนี่ยคือผู้มีสามัญญผลนะถ้าเอาสูงสุดเลยนะผู้มีโสดาปัตติผลสกทาคามีผลอนาคามีผลและอรหัตผลการเห็นบุคคลเหล่านี้เป็นความดีก็คือผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในไตรสิกขาจนสำเร็จอริยผลทั้งหลายการเห็นสมณะเหล่านั้นเป็นมงคลแต่แต่เห็นบุคคลเทียมสมณะนี้อัปมงคล เทียมสมณะแปลว่าอะไรก็ไม่ใช่สมณะแต่ปฏิญาณว่าเป็นสมณะเป็นคนเน่าในเปียกแฉะรกชื้นเป็นต้นเนี่ยนะเป็นคนที่ระลึกถึงตัวเองด้วยความกินแหนงแคลงใจคนเหล่านี้ไม่เห็นได้มันเป็นมงคล นะแต่ถ้าผู้ที่ประพฤติอยู่ในสมณธรรมจนได้สามัญญผลอริยผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้นอันนั้นเป็นมงคลแล้วก็มีเวลาก็สนทนาธรรมกันเพื่อสอบสวนทวนว่าความเข้าใจในพระธรรมเหล่านั้นเหล่านั้นเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า การสนทนาธรรมที่ถูกต้องเมื่อสนทนากันจบแล้วศรัทธาในพระรัตนตรัยเพิ่มไหมนั่นเป็นเครื่องวัดผล ฉะนั้นการคำว่าสนทนาธรรมหมายความว่าพอคุยกันจบศรัทธาที่ยังไม่เกิดก็เกิดศรัทธาที่เกิดขึ้นแล้วก็เพิ่มพูนยิ่งขึ้นลักษณะของผู้มีศรัทธาเพิ่มคือสนทนากันจบแล้วเกิดปีติปราโมทย์เกิดบันเทิงในกุศลธรรม หรือผู้ที่สนทนาธรรมกันจบ ความเพียรในการปฏิบัติเพื่อกำจัดอกุศลธรรมเพิ่มยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น หรือเมื่อสนทนาธรรมกันจบ สติปัฏฐานก็ตั้งมั่นตั้งว่ายังไง สติปัฏฐานตั้งว่าอะไรตั้งว่ากายเป็นอสุภะเวทนาว่าเป็นทุกข์ตั้งในจิตว่าไม่เที่ยงตั้งในธรรมว่าเป็นอนัตตาอนัตตาแบบนิวรณ์เป็นยังไง อนัตตาแบบโพชฌงค์เป็นยังไงก็แยกอนัตตาสองกลุ่มนี้ให้ออกอนัตตาแบบนิวรณ์ต้องละโดยส่วนเดียวอนัตตาแบบโพชฌงค์ต้องเจริญโดยส่วนเดียวการละนิวรณ์เจริญโพชฌงค์ก็เพื่อรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ มันการสนทนาธรรมที่ถูกต้องนั้นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาจะต้องเจริญยิ่งขึ้นนั่นเป็นการสนทนาธรรม ต่อไป ตบะพวกนี้ก็หมายถึงอินทรีย์สังวรเนี่ยนะอินทรีย์สังวรเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้ได้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือการประพฤติสมณธรรมทั้งหลายนี้การประพฤติพรหมจรรย์ตามหลักไตรสิกขาก็เพื่อรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจทั้งหลายการเห็นอริยสัจการเห็นอริยสัจที่บริบูรณ์นั้นต้องทำพระนิพพานให้แจ้งนิพพานในที่นี้อรรถกถาอธิบายว่าอรหัตผล การทำพระนิพพานให้แจ้งหมายถึงการทำอรหัตผลให้แจ้ง เมื่อทำอรหัตผลให้แจ้งอานิสงส์ของผู้ที่ได้อรหัตผลไปแล้วเป็นผู้ที่จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปดจิตไม่โศก เป็นจิตที่ปราศจากราคะโทสะโมหะเรียกว่าธุลีเป็นจิตที่ถึงความเกษมเรียกว่าจิตที่ปลอดภัยจากโยคะกิเลสไม่ถูกกิเลสร้อยรัดผูกมัดอันนี้เรียกว่าเป็นการปฏิบัติตามมงคลมงคลเหล่านี้ผู้ที่ปฏิบัติประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้ไม่มีคำว่าปราชัยในที่ทุกสถาน ฉะนั้นการตรวจสอบการปฏิบัติในชีวิตของเราโดยใช้มงคลเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องตรวจตัวเองเป็นชีวิตประจำวันสามารถตรวจได้เลยว่าเจริญอยู่หรือเสื่อมอยู่โดยเอามงคลเหล่านี้เป็นมาตรฐานไม่ใช่เอาคำของคนทั่วไป คนทั่วไปเอาเป็นประมาณได้ไหมว่าโอ้ยคุณนี่ทำไมเจริญจังเลย คนนี้อู้ดูเขาเจริญมากเอาประมาณไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่เป็นประมาณนี้ก็คือเอาธรรมะเหล่านี้เอามงคลทั้งสามสิบแปดนั่นแหละเป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องตรวจสอบซึ่งอยากจะแนะนำจริงๆว่าถ้าถ้าเป็นไปได้ ตื่นเช้ามาว่าวันนี้เราจะปฏิบัติมงคลได้กี่ข้อเนาะ ตอนเย็นมาก็ตรวจว่าได้อัปมงคลไปกี่ข้อแล้วได้มงคลมากี่ข้อก็ตรวจเช้าตรวจเย็นเชื่อเถอะอีกไม่นานสักเท่าไหร่ท่านจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ถ้าถ้าปฏิบัติตามนี้นะเพราะว่าเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในสุจริตธรรมตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีทั้งหลาย มงคลธรรมนั้นถือว่าเป็นหัวข้อเป็นโครงสร้างของการปฏิบัติธรรมระดับสูงเป็นโครงสร้างของการปฏิบัติธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญโดยสิ้นเชิง